ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการตีเกินนะคะ เวลาดูยอดเกินนะคะให้ท่านคลิกที่เมนูดูยอดเกินนะคะ ปุ่มที่3ตรงนี้นะคะเมื่อเปิดเข้ามานะคะก็จะมีตารางนะคะแสดงยอดสรุปของ ยอดเกินทั้งหมดนะคะ ให้ท่านดูด้วยนะคะ ตรงนี้จะเช่นแบบว่าประเภทนะคะเกิน2ตัวนะคะมีกี่เลขนะคะอันนี้จะบอกเกิน2ตัวตัวบนมี4เลขนะคะเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทเกิน3ตัวตัวบนนะคะมี24เลขนะคะ เป็นจำนวนเงิน 72,425 บาท ตัวล่างเกิน3ตัวล่าง7ตัวนะคะ 45,500 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะเกิน5ตัวโต๊ดมี2ตัว 18,500 บาทนะคะ เกิน1ตัววิ่งบน2ตัว 19,700 บาทนะคะอันนี้ก็คือตัวที่เกินนั่นเองนะคะ วิธีการดูนะคะว่ามีตัวเลขอะไรที่เกินบ้างนะคะท่านสามารถคลิกนะคะไปที่แต่ละแท็บได้เลยเห็นไหมคะสังเกตว่าจะมีแท็บเกิน2ตัวนะคะ มีเลขอะไรบ้างจะแสดงแล้วบอกว่าเกินเงินบนกี่บาทเงินล่างกี่บาทเกินโต๊ะกี่บาทเกินบนหน้ากี่บาทนะคะคลิกที่แท็บแต่ละเลขได้เลยนะคะจะดูกี่ตัวนะคะเกิน2ตัวเกิน3ตัวเกิน4ตัวเกิน5ตัววิ่งเกินนะคะดูได้หมดเลยนะคะ ส่วนตั้งค่าตีออกจะเป็นหน้าภาพรวมนะคะของเลขทุกประเภทนะคะว่าแต่ละประเภทเกินกี่ตัวกี่บาทของแต่ละประเภทนั่นเองนะคะ ด้านบนนะคะสังเกตว่าจะมี scoreboard แสดงรายการจำนวนเงินที่รับมาทั้งหมดยอดรับนั่นเองนะคะ ที่ยังไม่ได้ตีเกินออกไปนะคะ ยอดรับก็จะบอกว่า3ตัวบนรับมาทั้งหมด 200,000 นะคะ 31,725 บาทนะคะ3ตัวโต๊ดรับมาเท่าไหร่3ตัวล่าง2ตัวบนนะคะ ตรงคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องให้กับผู้ส่งโพยนะคะ balance ก็คือยอดเงินคงเหลือที่จะอยู่กับเราเมื่อหักเปอร์เซ็นต์กับให้กับที่ให้ต้องให้กับผู้ส่งไปแล้วนะคะเหลือเท่าไหร่แต่ละเลขนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราดูยอดรับได้นะคะ แต่ว่าถ้า จากดูยอดรับนะคะให้ไปคลิกที่ปุ่มด้านนอกนะคะตรงนี้ดูยอดรับนะคะ ดูยอดเกินอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะวิธีการนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการตีเลขนะคะเดี๋ยวอธิบายวิธีการผันเลขก่อนนะคะ การผันเลขนะคะก็ จะมีไว้สำหรับเลขบางประเภทนะคะ เช่นเลขตัวโต๊ดนะคะ3ตัวโต๊ด4ตัวโต๊ด5ตัวโต๊ดนะคะ เราอาจจะผันเป็น3ตัวตรงมาเก็บไว้ในมือเรานะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องการที่จะกินเปอร์เซ็นต์นะคะ จากเจ้ามือรายอื่นนะคะ อาจจะผันตัวโต๊ดเป็นตัวตรงนะคะ แล้วตีเกินออกไปให้กับเจ้ามือรายอื่นเพื่อกินเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะอยากจะผันเลขมาเก็บเอาไว้ในมือเพื่อให้ยอดในมือมันเต็มนะคะ ก็สามารถที่จะผันเลข เป็นตัวตรงนะคะ ถ้าเป็นตัวโต๊ดก็จะผันเป็นตัวตรงแล้ว อาจจะผันมาเก็บในมือหรือผันแล้วตีเกินออกไปแล้วแต่เราเลยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องการผันให้ท่านด้วยนะคะ ส่วนเลขอื่นๆนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะจะมีเลขผันโต๊ดเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเลขผันบนล่างนะคะ ตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเลขอื่นๆที่ไม่ใช่เลขโต๊ดก็จะผันเพื่อมาเก็บเอาไว้ในมือให้เลขมันยอดมันเต็มนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ วิธีการผันเดี๋ยวเราลองผันให้ดูนะคะ ตรงนี้มันจะมี ให้ติ๊กถูกคำว่ากระจาย 3 ตัวโต๊ดกระจาย 5 ตัวโต๊ดกระจาย 2 ตัวโต๊ดกระจาย 4 ตัวโต๊ดนะคะ คำว่ากระจาย 3 ตัวโต๊ด 5 ตัวโต๊ด 4 ตัวโต๊ดและ 2 ตัวโต๊ดหมายถึงว่าเมื่อทำการผันนะคะจากตัวโต๊ดมาเป็นตัวตรงแล้วให้ตีออกให้กับเจ้ามือรายอื่นนะคะ ก็ให้ทำเครื่องหมายถูกที่คำว่ากระจาย นะคะไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรก็ตามแต่ถ้าท่านต้องการที่จะ ผันเพื่อเก็บมาไว้ในมือไม่ต้องติ๊กนะคะคำว่ากระจายนะคะ ถ้าเกิดอยากที่จะผันให้ท่านไปตั้งยอดรับของตัวโต๊ดเป็น0ก่อนนะคะ ก็ ตั้งยอดรับนะคะคลิกที่ปุ่มตั้งยอดรับกดปรับปรุงนะคะตัว3ตัวสมมติว่าเราจะผัน4ตัวโต๊ดแล้วตีออกให้เจ้ามือรายอื่นก็ตั้ง4ตัวโต๊ดเป็น0แล้วกดบันทึกนะคะ ตัวยอดรับนะคะท่านสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตลอดเวลาจนกว่าจะตรวจรางวัลหรือว่า จะบันทึกว่าตัวที่ถูกคือเลขอะไรก็สามารถแก้ไขยอดรับไปได้เรื่อยๆหากท่านต้องการที่จะเพิ่มหรือลดยอดรับนะคะ ก็สามารถที่จะมาแก้ที่หน้า กำหนดยอดรับได้เลยนะคะ สมมติ เดี๋ยวเราจะผันตัว4ตัวโต๊ดเป็นตัวตรงแล้วตีออกให้กับเจ้ามือรายอื่นนะคะก็มาตั้ง4ตัวโต๊ดว่ายอดรับเป็น0ก็คือ เราจะไม่รับนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปที่คำว่าดูยอดเกินใหม่ทีนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กกระจาย4ตัวโต๊ดตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะผันวิธีการผันก็คือกดคำว่าผันโต๊ด4ตัวโต๊ดเป็น3ตัวบนตรงนี้ สังเกตดูว่าพอเราผันปุ๊บเห็นไหมคะ ตรง4ตัวโต๊ดมันไปเพิ่มยอดที่3ตัวบนเรียบร้อยแล้ว ผัน4ตัวโต๊ดไปเป็นตัวบนนะคะยอดก็จะไปเพิ่มที่ตัวบนทันที ตัวนี้พอผันไปติ๊กกระจายไปแล้วเนี่ยทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตีเกินกันนะคะ วิธีการตีเกินนะคะก็ให้ไปคลิกที่ปุ่มตรงตีเกินได้เลยจะมีปุ่มตีออก4ตัวตีออก5ตัว ก็คือสามารถตีออกเป็นประเภทได้ถ้าอยากจะตีเฉพาะบางประเภทหรือจะตีออกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามก็คือกดปุ่มตีออกทั้งหมดโดยส่วนมากเจ้ามือจะใช้ปุ่มตีออกทั้งหมดมากกว่านะคะก็กดปุ่มตีออกทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตีออก3ตัวก็มีให้เลือกประเภทย่อยได้อีกเช่นแบบ ตีออกเฉพาะตัวบน3ตัวบนตีออกเฉพาะ3ตัวล่างตัวโต๊ดหรือว่าทั้งหมดของ3ตัว ก็แล้วแต่ได้นะคะ ทีนี้เราจะใช้ปุ่มตีออกทั้งหมดนะคะ เวลาเราผัน4ตัวโต๊ดไปเป็น3ตัวบนแล้วเลขที่ผันก็จะไปอยู่ที่เกิน3ตัว นะคะเกิน4ตัวจะไม่มีแล้วพอเราผันจาก4ตัวโต๊ดเป็น3ตัวบนไปแล้วนะคะ ก็มาดูเลขได้ว่าผันเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ ตียอดกันเลยนะคะวิธีการก็คือกดตีออกทั้งหมดเพื่อตีเลขทั้งหมดที่มีที่เกินในมือออกไป การตีเลขนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วจะตีใกล้ๆใกล้ๆเวลานะคะเพื่อให้จำนวนยอดมีมากพอนะคะถ้าเกิดตีถี่เกินไป เจ้ามือที่รายอื่นที่รับก็จะ ยุ่งยากเกินไปนะคะส่วนใหญ่ก็จะสรุปเป็นเล่ม2เล่มนะคะแล้วแต่ช่วงเวลาแต่ว่า ตีเกินก่อนที่จะตรวจยอดรับแต่ ก็ให้มียอดมากพอนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อผู้รับเข้าไปเลยสมมุติว่า ผู้รับเจ้าใหญ่ชื่ออะไรนะคะก็ใส่เข้าไปนะคะแล้วกดโอเคนะคะ ระบบก็จะตีเกินออกไปนะคะ พอตีเกินเรียบร้อยปุ๊บเห็นไหมคะตัวที่เกินจะหายไปหมดแล้วไม่มีอะไรเกินแล้วนะคะ ต่อปรินเตอร์ก่อนที่จะตีเกินให้เรียบร้อยนะคะเพราะมันจะ พิมพ์ออกไปนะคะแต่ถ้าเราไม่ต่อปรินเตอร์ เราจะเก็บเป็นไฟล์ก็ได้นะคะ เวลาเราจะดูนะคะว่าปรินเตอร์ของเราเนี่ยบางทีมันพิมพ์ไม่ออกหรือว่ามันเป็นอะไรนะคะวิธีการเช็คปรินเตอร์นะคะ ถ้าเป็น Windows 10 นะคะ ให้มีมันจะมีช่อง search ตรงนี้นะคะ search ตรงนี้หรือถ้าเกิดใครไม่มีช่อง search ตรงนี้นะคะอยากจะเพิ่มช่อง search เพื่อให้สะดวกในการค้นหาข้อมูลต่างๆทำได้นะคะคลิกขวาตรงนี้มันจะมีคำว่า search นะคะ search แล้วก็ให้คลิกคำว่า show search box นะคะจะได้ search ข้อมูลได้ง่ายขึ้นสำหรับ Windows 10 นะคะ show search box นะคะ ก็จะมีช่องโผล่มาอย่างนี้ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะคำว่า control panel นะคะ คลิกขึ้นมาค่ะ เราจะไปเช็คปรินเตอร์นะคะ ถ้าปรินเตอร์มีปัญหานะคะ ให้คลิกเข้าไปที่ปุ่ม Control Panel นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่คำว่า Device and Printer นะคะ คลิกเข้าไปเลย ก็จะโชว์ปรินเตอร์นะคะที่ ใช้งานได้อยู่ ถ้าปรินเตอร์เราเป็นสีจางอย่างเงี้ย แสดงว่าปรินเตอร์อาจจะไม่ได้เสียบปลั๊กหรือว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์เปิดนะคะ ถ้ามันเปิดเรียบร้อย Connect มันจะต้องเป็นสีเข้มนะคะ ส่วนเครื่องหมายถูกตรงนี้หมายถึงว่าตั้งเป็นค่าเริ่มต้นของปรินเตอร์ถ้ามีการพิมพ์ออกไป เราก็ควรตั้งเป็นค่าปรินเตอร์เริ่มต้นนะคะสำหรับ ใครที่จะ ต้องการที่จะพิมพ์เป็นกระดาษด้วยนะคะ ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรคลิกขวานะคะ คลิกขวาที่ตรงปรินเตอร์ที่ต้องการนะคะ โดยดูจากชื่อปรินเตอร์นั่นแหละว่าเราใช้ปรินเตอร์อะไรนะคะ คลิกขวาเสร็จแล้ว set as default printer นะคะ เพื่อให้ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นของปรินเตอร์นะคะ ถ้าเราจะดูว่ามีอะไรค้างในปรินเตอร์ไหมคิวที่ค้างก็ทำให้ปรินเตอร์ปริ้นไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดมันมีคิวค้างเยอะๆ คิวค้างก็เกิดจากการที่เราแบบกดสั่งพิมพ์ แต่เครื่องปริ้นยังไม่พร้อมที่จะทำงาน อาจจะไม่ได้เสียบปลั๊กไม่ได้เปิดสวิตช์หรือมีคิวค้างนะคะ ก็จะ นั่นแหละค่ะ ก็ต้องมาเคลียร์คิวกันก่อนนะคะ วิธีการเคลียร์คิวก็ดับเบิลคลิกที่ปรินเตอร์นั้นขึ้นมาเลยนะคะ จะมีคำว่า see what printing นะคะ แล้วก็คลิกขึ้นมา เห็นไหมคะ มันมี คิวค้างเต็มเลย ถ้าเกิดมีอย่างนี้ แล้วมันพิมพ์ไม่ออกให้เราเคลียร์คิวค้างก่อน วิธีการก็กดที่คำว่า document แล้วกด cancel นะคะ แล้วกด yes ไป อันนี้จะ เป็นการเคลียร์คิว ถ้าเราอยากจะเคลียร์คิวทุกรายการกด printer ตรงนี้แล้วกดคำว่า cancel all document ตรงนี้นะคะ ก็คือเคลียร์ทุก เอกสารที่ค้างอยู่มันจะเป็นว่างๆอย่างเงี้ยโอเค พร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ เสียบปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยจนเป็นปรินเตอร์เป็นสีเข้มก็เป็นอันเรียบร้อย แล้วก็ลองปริ้นใหม่นะคะ ถ้าเรามันตีเกินไปแล้ว ตอนที่ปรินเตอร์เรายังไม่พร้อม เราก็สามารถไปเปิดดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ตรงนี้มีคำว่าหน้าที่พิเศษรายการตีออก เราก็กดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี เลขเล่มที่ตีออกไปนะคะ โดยที่มันจะแยกนะคะ เป็นประเภทนะคะของเลขนะคะ ก็จะมี ตีออกเป็นเล่มๆไป โดยที่มันจะเป็นเลขนะคะ เราก็พิมพ์เฉพาะ ที่มีเลขของเล่มเท่านั้นนะคะ ตัวผันนี่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ สมพรอย่างเงี้ยนะคะ มี เล่มที่2เป็นเลขวิ่งนะคะ ก็กดพิมพ์ออกไปพิมพ์อีกทีหนึ่ง พิมพ์ก็ต่อเครื่องพิมพ์ใหม่ก็กดปุ่มปริ้นเลือกเครื่องปริ้นแล้วกดโอเคนะคะ ก็ปริ้นออกไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเซฟเป็นไฟล์ PDF นะคะ วิธีการก็ทำเหมือนเดิมค่ะ export to PDF นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ติ๊กคำว่า compress กับ embedded font แล้วก็ติ๊กคำว่า open after export เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วตั้งชื่อแล้วก็ เลือกนะคะ จุดหมายที่เราต้องการเซฟไฟล์ไป เสร็จแล้วก็ ตั้งชื่อได้เลย สมมุติว่า ตีเกิน นะคะ2ตัว สมพรเงี้ยตั้งชื่อได้เลย กดเซฟนะคะ มันก็จะมีไฟล์แสดงให้เราดูนะคะ ถ้าบางคนเนี่ยไม่สามารถพอเปิดไฟล์มาแล้วเป็นภาษาต่างดาวหรือว่าอ่านไม่ออกนะคะ ให้สังเกตดูว่าตัวโปรแกรมที่เปิดไฟล์เนี่ยเป็นโปรแกรมอะไรนะคะ แนะนำเป็น ถ้าใช้นะคะก็แนะนำเป็น โปรแกรม PDF Reader นะคะ ให้ไปดาวน์โหลดมาก่อน หรือใช้ Foxit ก็ได้นะคะ Foxit Reader ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะอ่านได้นะคะ Foxit Reader นะคะ ดาวน์โหลดใน Google ได้เลย search แล้วดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เพราะว่า บางตัวอ่านแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันไม่รองรับนะคะ ตัว PDF ของโปรแกรมเรานะคะ ให้ใช้ Foxit Reader ก็ได้นะคะ เปิดขึ้นมาก็จะ สามารถที่จะส่งต่อหรือว่าพิมพ์ได้นะคะ ส่งต่อไปทางไลน์เจ้ามือก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว สำหรับวิธีการที่จะดูรายการตีออกเนี่ยจะแบ่งเป็นเลขประเภทเลขนะคะ มี 3 ตัวก็พิมพ์ไปทีละตัวนะคะ กดพิมพ์ ก็จะสรุปแต่ละประเภทว่ามีเลขอะไรที่ต้องการที่จะส่งไปให้กับเจ้ามือ รายอื่นบ้างเนี่ยก็จะมีชื่อผู้ส่งมีผู้รับวันที่เวลาเลข ที่จะส่งแล้วก็จำนวนเงิน รวมกี่ตัวเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ พิมพ์ออกไปหรือจะ export เป็น PDF ก็ได้นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าลบเล่มที่ตีออกทั้งเล่มนะคะ หมายถึงว่า ถ้าเราตีออกผิดเราอยากจะลบกลับมาเข้ามาสู่ในมือเราก็สามารถทำได้นะคะ ก็คลิกที่เล่มที่ต้องการที่จะ ลบนะคะ ก็กดลบ เล่มที่ตีออกทั้งเล่ม ตัวเล่มที่ 5 ก็หายไปแล้วแล้วก็ลองปิด นะคะ สังเกตดูเล่มที่ 5 ก็คือเกิน 5 ตัว มันจะกลับเข้ามาในมือเราแล้วนะคะ เราก็สามารถลบเล่มอื่นได้ หรือ ลบรายการที่ตีออกบางรายการ สมมุติจะลบแค่เลข 987แล้วก็เลือก3ตัวบน 987 แล้วก็ลบรายการที่ตีออก นะคะ มันก็จะ ปรากฏ dialog ถามซ้ำอีกครั้งว่าต้องการลบเลขนี้จริงหรือเปล่า ถ้าต้องการลบก็ตอบ yes ไป เฉพาะเลข 987 ก็จะ เข้ามาในมือเราเหมือนเดิมนะคะ นี่คือวิธีการแบบยกเลิกการตีออกนะคะ จะบางรายการก็ได้ก็คลิกที่ปุ่มด้านล่างถ้าลบทั้งเล่มก็คลิกที่ปุ่มด้านบนถ้าต้องการพิมพ์อีกซ้ำอีกครั้งปรินเตอร์ไม่พร้อมก็กดปุ่มพิมพ์แต่ว่าเลือกเล่มให้ถูกก่อนนะคะ ตรงนี้ก็มีแก้ไขรายการตีออกได้เหมือนกันก็เลือกเล่มแล้วกดขึ้นมาสมมติ14จะตีออกแค่ 6,000 ทำอย่างนี้ก็ได้ นะคะ14มันก็จะกลับมาแล้ว ตะกี้มี 7,000 ลบเหลือ 6,000 ก็ตีกลับเกินขึ้นมา 1,000 เหมือนเดิมนะคะ ก็คือระบบเราสามารถที่จะแก้ไข ข้อมูลย้อนหลังกลับเข้ามาได้ง่ายสะดวกนะคะ สำหรับเจ้ามือนะคะ อันนี้ก็ ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับวิธีการ ผันเลขนะคะตัวโต๊ดเป็นตัวตรงนะคะผันเลข ต่างๆนะคะวิ่งหรือว่าปัก นะคะเข้ามาเป็น3ตัวบนนะคะ เพื่อที่จะอาจจะผันไปกินเปอร์เซ็นต์เจ้ามือรายอื่นหรือผันเข้ามาเติมให้แต่ละประตูของเราเต็มนะคะแล้วแต่แล้วก็ตีเกินออกไปให้กับเจ้ามือแล้วก็วิธีการที่จะ พิมพ์เป็นรูปแบบกระดาษแล้วก็ PDF นะคะแล้วก็วิธีการที่จะลบเล่มคืนมาหรือว่าแก้ไข การตีเกินบางรายการได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปจะไปสู่หัวข้อการตรวจรางวัลนะคะ วิธีการปิดฟอร์มก็กดปิดได้เลยค่ะ